สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอ๊อฟ ปองศักดิ์ลั่นไม่ใช่ขนมหวานถูกยัดเยียดรวมม็อบกปปส.ยันไม่สนับสนุนความรุนแรงเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมอ๊อฟ ปองศักดิ์รัตนพงศ์นักร้องชื่อดังได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงกรณีเคยมีภาพปรากฏร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.ว่าย้อนกลับไปปี 57 มันมีภาพหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตอ๊อฟไปเลยและอ๊อฟอยู่กับฝันร้ายนั้นมา 5 ปีในภาพนั้นคืออ๊อฟใส่สูทถือถุงกระสอบยืนอยู่ข้างลุงคนหนึ่งจริงๆแล้วคือวันนั้นไปถ่ายงานหนังสือเล่มหนึ่งแถวทองหล่อเห็นมีการเดินขบวนเลยออกไปถ่ายรูปภายในไม่ถึง 5 นาทีมีอาจารย์ท่านหนึ่งเดินมาลากไปพร้อมยัดถุงเข้ามาในมือให้ไปยืนข้างลุงคนหนึ่งไม่ทันไรก็มีพิธีกรฝีปากกล้าประจำตรงนั้นกับตากล้องตรงมาสัมภาษณ์พร้อมถ่ายรูปคิดในใจกับตัวเองสวยแล้วและก็จริงๆหลังจากนั้นฝันร้ายก็เกิดขึ้นทั้งคำด่าทอคำสาปแช่งความไม่ปลอดภัยต่างๆงานที่ถูกยกเลิกไปอ๊อฟได้แต่เก็บความจริงไว้กับตัวเองไม่กล้าพูดไม่กล้าเอ่ยไม่กล้าแม้แต่จะออกมาบอกความจริงสุดท้ายฝันร้ายจากการถูกยัดเยียดก็เป็นประโยคที่ตรงกับความจริงของอ๊อฟที่สุดที่เกิดขึ้นจากภาพที่ทุกคนเห็นขอบอกตรงนี้ใส่สูทหน้าเต็มผมแน่นขนาดนั้นไม่มีทางที่จะไปร่วมเด็ดขาดและสุดท้ายอ๊อฟไม่ใช่ขนมหวานและไม่สนับสนุนความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นใครจะยังรักและติดตามอ๊อฟขอบคุณมากๆครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ